สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนนะคะเข้าสู่การเรียนระวีออนไลน์ค่ะร่วมกับคริสตจักรพิษณุโลกนะคะกับคุณหนิมเองค่ะ วันนี้นะคะคุณหนิมค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ได้มีโอกาสนำเด็กๆทุกคนนะคะเข้ามานมัสการพระเจ้าเข้ามาสรรเสริญพระเจ้าเข้ามาเรียนรู้พระคำของพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆคะยินดีต้อนรับสำหรับเด็กๆระวีคริสตจักรพิษณุโลกนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับค่ะสำหรับเด็กๆคริสตจักรอื่นๆนะคะที่เข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่การร้องเพลงการสะสมพระคำแล้วก็ ฟังเรื่องราวพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะคะเราอธิษฐานขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ ที่เรามีโอกาสมานมัสการพระเจ้าด้วยกันขอพระเจ้าอวยพระพรการนมัสการพระเจ้าในวันนี้จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูอาเมนนะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะเด็กๆนะคะคุณหนิมเชื่อแน่คุณหนิมเชื่อว่าการนมัสการพระเจ้าในวันนี้นะคะจะเป็นพระพรอย่างมากมายทั้งต่อคุณหนิมเองนะคะและก็ต่อเด็กๆทุกคนค่ะที่เข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะเอาละค่ะเรามาร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกันด้วยเพลงแรกเลยนะคะเพลงนี้มีชื่อว่าพระเจ้ารักเธอและรักฉันนะคะเด็กๆสามารถที่จะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะลุกขึ้นมาแล้วก็ทำท่าตามเพลงนี้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกันค่ะ
พระเจ้ารักคุณและฉัน พระทรงนำพ้นภัยโดยพลัน เราจะอยู่หนใดจะอยู่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะพระเจ้ารักคุณและฉัน แม้ยามที่ฟ้ามืดมิด โลกมาลายกลายเป็นผงขี้ดิน เราจะอยู่ในอ้อมอกพระเจ้ารื่นรมสมอุรา พระเจ้ารักคุณและฉัน พระทรงนำพ้นภัยโดยพลัน เราจะอยู่หนใดจะอยู่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะพระเจ้ารักคุณและฉัน แม้ยามที่ฟ้ามืดมิด โลกมาลายกลายเป็นผงขี้ดิน เราจะอยู่ในอ้อมอกพระเจ้ารื่นรมสมอุรา
อ่าเด็กๆคะเพลงนี้บอกว่ายังไงคะในวันที่ฟ้ามืดมิดโลกมาลายนะคะกลายเป็นผงคลีดินนะคะไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะพระเจ้าก็ยังรักทำไมคะรักเธอและก็รักฉันเหมือนเดิมค่ะเอาล่ะนะคะในเมื่อพระเจ้าทรงรักเราแล้วนะคะเราเองก็ควรที่จะหมั่นเติมความรักของพระเจ้าให้เต็มในหัวใจของเราในทุกๆวันนะคะให้ความรักของพระเจ้ามากจนเต็มแล้วก็ล้นเป็นพระพรให้กับคนอื่นๆที่อยู่รอบข้างชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะเรานมัสการพระเจ้าด้วยเพลงนี้กันหมั่นเติมความรัก
แต่ละวันได้พบเรื่องราวที่ทำให้ท้อหัวใจก็เลยอ่อนแอ แพ้ให้มันง่ายได้ อยากเป็นคนเข้มแข็งชนะบาปในหัวใจสู้ด้วยตัวเองไม่ไหวต้องพึ่งพาในพระองค์ มันเติมความรักให้กับหัวใจ พระองค์ประทานพลังมากมาย ไม่ว่าพูดจาจะทำอะไร ก็เต็มด้วยความรัก เมื่อมีพระองค์ครอบครองหัวใจ จะไม่พ่ายแพ้ให้ความคิดชั่วร้าย ความรักพระเจ้าแข็งแรงชนะได้ทุกอย่าง เพราะความรักเข้มแข็งมีแรงกว่าสิ่งไหนไหนเหนือยิ่งกว่าทุกอาวุธ เรือรบเครื่องบินมากมาย มีพระองค์เท่านั้นที่มอบความรักนี้ได้ทุกวันแค่เราเข้ามาเพื่อรับพลังนี้ไป มันเติมความรักให้กับหัวใจ พระองค์ประทานพลังมากมาย ไม่ว่าพูดจาจะทำอะไร ก็เต็มด้วยความรัก เมื่อมีพระองค์ครอบครองหัวใจ จะไม่พ่ายแพ้ให้ความคิดชั่วร้าย ความรักพระเจ้าแข็งแรงชนะได้ทุกอย่าง มันเติมความรักให้กับหัวใจ พระองค์ประทานพลังมากมาย ไม่ว่าพูดจาจะทำอะไร ก็เต็มด้วยความรัก เมื่อมีพระองค์ครอบครองหัวใจ จะไม่พ่ายแพ้ให้ความคิดชั่วร้าย ความรักพระเจ้าแข็งแรงชนะได้ทุกอย่าง ความรักพระเจ้าแข็งแรงชนะได้ทุกอย่าง
ช่วงนี้ค่ะเด็กๆคะครูเหน่มจะพาเด็กๆนะคะไปฟังคำพยานขอบคุณพระเจ้านะคะจากพี่ๆของเราค่ะวันนี้นะคะมีพี่ๆของเราสองคนนะคะที่จะมาขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะเด็กๆคนไหนเองที่มีคำพยานอยากจะขอบคุณพระเจ้าก็สามารถส่งเป็นคลิปวิดีโอนะคะมาให้ครูเหน่มได้นะคะและครูเหน่มจะมาเอามาออกรายการในช่วงของการนมัสการแบบนี้ค่ะเราไปฟังคำพยานดีๆจากพี่ๆของเรากันเลย
สวัสดีนะคะพี่พีนะคะ วันนี้พี่พีก็จะมาขอบคุณพระเจ้านะคะ พี่พีขอบคุณพระเจ้านะคะ คือก่อนหน้านี้นะคะ มหาวิทยาลัยนะคะ เลือกให้พี่พีไป onsite หรือว่าออนไลน์นะคะ พี่พีก็เลือกออนไลน์อยู่นะคะ ปรากฏว่าเพื่อนเพื่อนที่มอเนี่ยที่ไปมอนะคะ ติดโควิดกันเยอะมากเลย ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าให้พี่พียังอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ปกป้องดูแลพี่พีจากโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วพี่พีก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พี่พีเนี่ยเคลียร์งานเคลียร์การบ้านทั้งหมดของปีหนึ่งเนี่ยเสร็จหมดแล้วนะคะ พี่พีเนี่ยก็เหลือเวลาอ่านหนังสือนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่ให้พี่พีมีความรับผิดชอบให้พี่พีได้ทำการบ้านเสร็จนะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ค่ะ นี้ก็จะมาขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าตอบรับคำอธิษฐาน แล้วก็อวยพรในการเรียนในการสอบค่ะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ตอนนี้ปิดเทอมแล้วค่ะ
ขอบคุณพี่พีและก็พี่ไม้นะคะที่ทำให้เราเห็นถึงการดูแลของพระเจ้าการที่พระเจ้าอวยพระพรแล้วก็การที่พระเจ้าทรงนำในทุกๆวันนะคะพระเจ้าของเราน่ารักนะคะและเป็นพระเจ้าที่เราสามารถพึ่งพาในพระองค์และก็เชื่อวางใจในพระเจ้าได้ค่ะเด็กๆคะคุณหนิมอยากจะนำเด็กๆทุกคนนะคะร้องเพลงนี้ค่ะนมัสการพระเจ้าของเราและก็สรรเสริญพระเจ้าของเรานะคะด้วยบทเพลงที่บอกว่าเชื่อใจนะคะ
ไม่มีใครที่ดีไปกว่าพระองค์ ผู้ทรงมีความรักมากมาย ทุกเวลาไม่ว่าจะดีหรือร้าย ฉันมั่นใจในทางพระองค์ เชื่อใจในพระองค์เท่านั้นฉันไว้ใจ ในพระองค์เท่านั้นฉันวางใจ ให้พระองค์ทรงนำจากนี้ตลอดไป เชื่อใจในพระองค์เท่านั้นฉันไว้ใจ ในพระองค์เท่านั้นฉันวางใจ ให้พระองค์ทรงนำทุกเวลา ไม่มีใครที่ดีไปกว่าพระองค์ ผู้ทรงมีความรักมากมาย ทุกเวลาไม่ว่าจะดีหรือร้าย ฉันมั่นใจในทางพระองค์ เชื่อใจในพระองค์เท่านั้นฉันไว้ใจ ในพระองค์เท่านั้นฉันวางใจ ให้พระองค์ทรงนำจากนี้ตลอดไป เชื่อใจในพระองค์เท่านั้นฉันไว้ใจ ในพระองค์เท่านั้นฉันวางใจ ให้พระองค์ทรงนำทุกเวลา เชื่อใจในพระองค์เท่านั้นฉันไว้ใจ ในพระองค์เท่านั้นฉันวางใจ ให้พระองค์ทรงนำจากนี้ตลอดไป เชื่อใจในพระองค์เท่านั้นฉันไว้ใจ ในพระองค์เท่านั้นฉันวางใจ ให้พระองค์ทรงนำทุกเวลา
ช่วงสะสมพระคำ
เด็กๆ คะ ช่วงนี้เราอยู่ในช่วงสะสมพระคำของพระเจ้าค่ะ สะสมพระคำของพระเจ้าในวันนี้นะคะ อยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ หก นั่นเองค่ะนะคะ เป็นเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ที่เราจะฟังด้วยกันด้วยนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ที่จะท่องจำพระคำของพระเจ้าสะสมพระคำของพระเจ้าไว้ในหัวใจของเรากัน พร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ เด็กๆท่องตามครูหนิมนะคะ แล้วก็ทำท่าพร้อมกับครูหนิมเลยนะคะ ปฐมกาล บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ หก นางซารา กล่าวว่า พระเจ้า ทรงทำให้ฉัน หัวเราะ ทุกคน ที่ฟัง จะพลอย หัวเราะด้วย อีกครั้งหนึ่งนะคะปฐมกาล บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ หก นางซารา กล่าวว่า พระเจ้า ทรงทำให้ฉัน หัวเราะ ทุกคน ที่ฟัง จะพลอย หัวเราะด้วย
ช่วงใกล้ชิดพระคำ
เด็กๆคะช่วงนี้ค่ะเราอยู่ในช่วงใกล้ชิดพระคำของพระเจ้านะคะใกล้ชิดพระคำของพระเจ้าในสัปดาห์นี้ค่ะแน่นอนนะคะเราอยู่ในเรื่องราวของบุคคลในพันธสัญญาเดิมนะคะซึ่งบุคคลในพันธสัญญาเดิมในวันนี้เป็นบุคคลที่สามแล้วนะคะเด็กๆจำบุคคลก่อนหน้านี้อีกสองท่านได้ไหมคะอ่าคนแรกคือใครเอ่ย โมเสสนั่นเองค่ะคนที่สองคือกษัตริย์ดาวิดนะคะและคนที่สามได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งความเชื่อนะคะนั่นก็คืออับราฮัมนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องราวของอับราฮัมในอาทิตย์นี้นะคะก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะหรือตอนที่สามแล้วสำหรับเด็กๆนะคะที่ติดตามมาตลอดนะคะก็จะเข้าใจเรื่องราวนะคะว่าอับราฮัมเนี่ยตั้งแต่การทรงเรียกนะคะแล้วก็ตอนที่พระเจ้าสัญญาและวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวยังไงนะคะแต่สำหรับเด็กๆที่เพิ่งเข้ามานมัสการอาทิตย์นี้อาทิตย์แรกนะคะไม่เป็นไรค่ะเด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูนะคะ การนมัสการพระเจ้านะคะในอาทิตย์ก่อนๆได้นะคะจาก YouTube ของคริสตจักรพิษณุโลกได้เลยค่ะและที่สำคัญนะคะเด็กๆคะก่อนที่วันนี้ค่ะเราจะเข้าสู่เรื่องราวในพระคัมภีร์นะคะคุณหนิมมีคำถามค่ะคำถามก็คือว่า เด็กๆชอบการรอคอยไหมคะ มีใครชอบบ้างนะคะหันไปบอกเพื่อนๆของเราที่นมัสการอยู่หรือพ่อแม่ของเราก็ได้นะคะ อ่าแต่คุณหนิมเชื่อว่ามีหลายคนทีเดียวค่ะที่ไม่ชอบนะคะคุณหนิมเป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่ชอบการรอคอยอะไรนานๆเลยนะคะตอนที่คุณหนิมเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะคะที่กรุงเทพนะคะเวลาที่คุณหนิมจะต้องไปฝึกงานเนี่ยคุณหนิมต้องรอรถเมล์สายหนึ่งค่ะเด็กๆคะแล้วก็รถเมล์สายเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงจะมาหนึ่งคันนะคะ และถ้าหากว่าคุณหนิมไปแล้วก็เป็นช่วงที่รถเมล์คันนั้นผ่านไปแล้วนะคะ คุณหนิมต้องใช้เวลารอคอยนานมากๆนะคะ แต่ถ้าหากว่านะคะ ไปถึงช่วงที่กำลังมาพอดีก็รอไม่นานใช่ไหมคะ แต่หลายครั้งทีเดียวค่ะ คุณหนิมก็กังวลใจนะคะ แล้วก็กลัวค่ะ กลัวว่าเอ๊ะ รถเมล์ผ่านไปแล้วหรือยัง ถ้าผ่านไปแล้วน่ะ ก่อนที่เราจะมาถึงแสดงว่าคุณหนิมต้องรออีกนาน เป็นเวลาหนึ่งหรือสองชั่วโมงเลยนะคะ กว่าจะได้ขึ้นรถเมล์นะคะ โอ้โห การรอคอยเป็นอะไรที่มันทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเองค่ะเด็กๆคะ เด็กๆชอบหรือไม่ชอบเรื่องของการรอคอยก็สามารถคอมเมนต์นะคะ หรือมาเล่าให้กันฟังได้นะคะว่าเด็กๆคิดยังไงกับเรื่องของการรอคอยนะคะ และเช่นเดียวกันค่ะ พระคำของพระเจ้าในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการรอคอยด้วย เอ๊ะ อับราฮัมกับซาราเนี่ย รอคอยเรื่องอะไรนะ เราไปดูกันเลยค่ะ
อับราฮัมตอน ลูกแห่งเสียงหัวเราะ
อับราฮัมแหงนมองท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาว และนึกถึงคำสัญญาของพระเจ้า เจ้าจะเป็นครอบครัวพิเศษของเรา เป็นประชากรของเรา และทุกคนบนโลกจะได้รับพระพรผ่านทางเจ้า มันเป็นคำสัญญาที่น่าเหลือเชื่อ พระเจ้ากำลังกอบกู้โลกผ่านทางครอบครัวของอับราฮัม ลูกของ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 เขาจะเป็นเด็กคนนั้น คนที่พระเจ้าสัญญาให้เป็นผู้กอบกู้ อับราฮัมเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าพูดมากกว่าสิ่งที่ตัวเขาเองมองเห็น เมื่อซาราภรรยาอับราฮัมได้ยินเรื่องพระสัญญาของพระเจ้า เธอก็ขำกับตัวเอง ไม่ใช่เพราะความสุข แต่เพราะความโศกเศร้า เพราะว่าเธออยากมีลูกมาตลอด ความฝันของเธอจะเป็นจริงได้หรือ เธอจะมีลูกตอนอายุเก้าสิบได้จริงๆหรือ ซาราไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะทำตามที่สัญญาไว้ เธอลืมไปว่าเมื่อพระเจ้าพูดอะไร สิ่งนั้นจะเป็นจริงเสมอ แน่ล่ะ สำหรับพระเจ้า การให้ลูกแก่เธอก็ง่ายพอๆกับการสร้างดวงดาวทั้งหมดบนท้องฟ้า แน่นอนเลย เมื่อเวลาผ่านไปเก้าเดือน ซาราก็คลอดลูกชายตามที่พระเจ้าสัญญาไว้ พวกเขาตั้งชื่อลูกว่า อิสอัค ซึ่งแปลว่า ลูกแห่งเสียงหัวเราะ และซาราก็หัวเราะ แต่ครั้งนี้หัวเราะอย่างชื่นชมยินดีและสุขใจ ความฝันของเธอเป็นจริงแล้ว พระเจ้าทำตามที่พระองค์สัญญา พระองค์จะคอยดูแลครอบครัวของอับราฮัม ซึ่งเป็นประชากรพิเศษของพระเจ้าเสมอ ตอนนั้นอับราฮัมมีอายุหนึ่งร้อยปี และซาราอายุเก้าสิบปี เรื่องราวนี้อยู่ในปฐมกาลบทที่ สิบเจ็ด สิบแปด และบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงเจ็ด ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆค่ะจาก ซี จี เอ็น ที วี นะคะ ที่ผลิตสื่อดีๆแบบนี้ให้กับเรานะคะ ทำให้เราเห็นถึงภาพของพระคำของพระเจ้า เรื่องราวที่เกิดขึ้นในพระวจนะของพระเจ้าได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ เด็กๆคะ เรื่องราวนี้นะคะ ชื่อตอนว่าอะไรคะ ลูกแห่งเสียง หัวเราะนั่นเองนะคะ ใครเด็กๆหัวเราะยังไงเอ่ยนะคะ สามารถที่จะพิมพ์มาคอมเมนต์มาหัวเราะให้ฟังกันได้นะคะ เอาล่ะนะคะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นยังไงคะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเพราะว่าพระเจ้าสัญญากับอับราฮัมใน อี พี ที่แล้วว่ายังไงคะ พระเจ้าจะให้อับราฮัมมีลูกหลานที่มากมายเหมือนอะไรเอ่ย เหมือน ดวงดาวในท้องฟ้าค่ะ แล้วก็เหมือนทรายที่บนชายฝั่งทะเลนะคะ เด็กๆคิดว่าเยอะไหมคะ เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ตอนที่พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมและซาราแบบนี้นะคะ อับราฮัมกับซาราเนี่ยอายุมากแล้ว และที่สำคัญมีลูกหรือยังคะ ไม่มีเลยนะคะ อับราฮัมกับซาราเองก็เชื่อฟังพระเจ้าค่ะ แล้วก็รอคอยนะคะ แต่รอแล้วรอเล่าก็เป็นยังไงคะ ไม่มีนะคะ และตอนที่พระเจ้าบอกว่าซาราเองเนี่ยจะตั้งครรภ์แล้วก็มีลูกเนี่ย ซาราทำไมคะ <laughs> หัวเราะค่ะเด็กๆ ใช่ไหมคะ หัวเราะแล้วก็หัวเราะด้วยความเศร้าใจ แล้วก็บอกว่าครั้งแรกเนี่ยเศร้าใจมาก เพราะว่าอะไรคะ ฉันจะมีลูกได้ยังไง ฉันแก่แล้วนะ ไม่มีทางนะ ทุกคนก็บอกว่าฉันเป็นหมันไปแล้วนะคะ ไม่มีทางที่จะมีลูกได้ อายุมากแล้วนะ ดังนั้นหัวเราะค่ะด้วยความเศร้าใจนะคะ แต่ว่า ในปีที่อับราฮัมมีอายุได้หนึ่งร้อยปี ปรากฏว่าพระเจ้าก็ประทานลูกชายให้กับอับราฮัมและซาราจริงๆนะคะ ลูกชายคนนี้คือใครคะ อิสอัคนั่นเองนะคะ ครั้งนี้ค่ะ ซาราก็หัวเราะอีก <laughs> แต่ครั้งนี้หัวเราะนี่เป็นหัวเราะที่ชื่นชมยินดีนะคะ เพราะว่าการรอคอยที่นานมากๆน่ะได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าพระสัญญาของพระเจ้าที่พระเจ้าประทานให้กับอับราฮัมกับนางซาราว่าจะมีลูกเนี่ย เขารอคอยถึงกี่ปีรู้ไหมคะ ยี่สิบห้า ปีเลยทีเดียวนะคะ นานไหมคะ นานมากๆเลยนะคะ ยี่สิบห้า ปีนะคะ อับราฮัมกับซาราเนี่ยรอคอยพระสัญญาของพระเจ้าให้เป็นจริงถึง ยี่สิบห้า ปีนะคะ แต่พระเจ้าค่ะเด็กๆคะ หลายครั้งเรารู้สึกว่ามันนาน เรารู้สึกว่าพระเจ้าไม่ฟังเราแล้วแน่ๆเลยนะคะ ไม่จริงนะคะ เพราะว่าพระสัญญาของพระเจ้าที่พระเจ้าให้กับใครแล้วพระเจ้าสัตย์ซื่อค่ะ พระเจ้านะคะรักษาพระสัญญาของพระองค์และทรงทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสว่าจะทำนะคะ และ พระเจ้าก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับอับราฮัมและก็ซาราจริงๆนะคะ และที่สำคัญค่ะเด็กๆคะ ชื่อของอิสอัคนะคะ แปลว่าหัวเราะนั่นเองนะคะ คุณเอ็มคิดนะคะว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่า อิสอัคแปลว่าหัวเราะ และทุกครั้งที่เขาคิดถึงความหมายของชื่อของเขาเนี่ย เขาก็จะคิดถึงตลอดว่าพระเจ้าทรงรักษาสัญญาที่พระเจ้าให้ไว้กับเขาเสมอเลยนะคะ ตั้งแต่รุ่นพ่อกับแม่เขามานะคะ และเขาก็สามารถเชื่อมั่นได้ว่าในระหว่างรุ่นของเขากับลูกหลานของอิสอัคเองเนี่ย พระเจ้าก็จะทรงรักษาพระสัญญาของพระเจ้าที่ให้ไว้กับเราทั้งหลายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะค่ะเด็กๆ เรื่องราวนี้นะคะ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อนะคะ ในชีวิตของอับราฮัมแล้วก็ซารานะคะ และประทานอิสอัคที่เป็นลูกแห่งเสียงหัวเราะแห่งความชื่นชมยินดีมาให้กับคู่สามีภรรยาคู่นี้นะคะ และที่สำคัญค่ะเด็กๆคะ ชีวิตของเด็กๆล่ะคะ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อในชีวิตของเด็กๆยังไงบ้างคะ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคำถามนี้ค่ะที่บอกว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อในชีวิตของเด็กๆยังไงบ้างนะคะ วันนี้ค่ะหลังจากนมัสการพระเจ้าแล้วนะคะ เด็กๆค่ะสามารถที่จะคุยกันนะคะ หรือพูดกันสำหรับคนที่กำลังอยู่ในการนมัสการด้วยกันกับเด็กๆว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อกับเรายังไงบ้างนะคะ คุณหนิมแนะนำค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องใหญ่นะคะ โอ้โหนะคะ อย่างเช่นนะคะ โอ้โห เรื่องใหญ่ๆอย่างเช่นไม่โดนรถชนหรืออะไร อันนั้นก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ เพราะพระเจ้าช่วยเราจริงๆนะคะ แต่เรื่องเล็กๆค่ะ อย่างเช่นเรื่องของการเรียน เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย เรื่องของอาหารการกินนะคะ เรื่องของคุณพ่อคุณแม่ หรือเรื่องของในครอบครัวของเรา เรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ ว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อกับเรายังไงบ้างนะคะ หันไปคุยกับคนในครอบครัวของเด็กๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคุณหนิมค่ะ คุณหนิมขอบคุณพระเจ้านะคะ ตั้งแต่ที่คุณหนิมรู้จักกับพระเจ้าจนมาถึงตอนนี้นะคะ คุณหนิมเห็นถึงพระพรและก็พระคุณของพระเจ้านะคะ และความสัตย์ซื่อของพระเจ้ามากมายเลยค่ะ คุณหนิมพูดตรงนี้เลยค่ะว่า ถ้าหากว่าคุณหนิมไม่รู้จักกับพระเจ้านะคะ คุณหนิมไม่รู้เลยค่ะว่าตอนนี้น่ะคุณหนิมจะใช้ชีวิตยังไง แล้วก็อยู่ที่ไหนหรือทำอะไรอยู่นะคะ แต่เพราะพระคุณและก็ความรักของพระเจ้าค่ะ ทำให้คุณหนิมเป็นคุณหนิมแบบทุกวันนี้นะคะ และมีโอกาสที่จะนำพระพรดีๆเหล่านี้นะคะ มาสู่เด็กๆทุกคนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เอาล่ะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณหนิมก็ขอจบเรื่องราวของอับราฮัมและเรื่องราวของลูกแห่งเสียงหัวเราะเพียงเท่านี้นะคะ เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าโมทนาและขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ ทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อต่อคำพูดของพระองค์ ต่อคำสัญญาของพระองค์เสมอ และต่อผู้ที่เชื่อและก็วางใจในพระองค์เสมอ ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนที่เข้ามานมัสการ ผู้ปกครองทุกคนที่ให้ความสนใจในการอ่า ติดสนิทกับพระเจ้าของลูกหลาน ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรด้วย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เด็กๆคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับการนมัสการพระเจ้าในวันนี้นะคะ คุณอิ๋มค่ะขอบคุณสำหรับคนที่ตัดต่อวิดีโอนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่นำให้เรามีโอกาสมานมัสการด้วยกัน ขอบคุณสำหรับเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกัน และขอบคุณผู้ปกครองทุกคนด้วยค่ะที่ให้ความสำคัญกับการนมัสการพระเจ้าของลูกหลานนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ และเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ เรายังมีการนมัสการแบบนี้ค่ะในทุกวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกานะคะ สำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกในเวลานี้นะคะ ก็สามารถย้อนหลังได้นะคะ แต่จะดีที่สุดเรามานมัสการพระเจ้าพร้อมๆกันเนาะ และเช่นเดียวกันค่ะเด็กๆคะคุณหนิมก็มีประชาสัมพันธ์นะคะว่าเรื่องราวของอับราฮัมนะคะยังไม่จบนะคะ ยังมีอาทิตย์หน้าอีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เด็กๆสามารถที่จะติดตามนะคะ เรื่องราวของอับราฮัมได้นะคะ อาทิตย์หน้าจะเป็น อี พี สุดท้ายนะคะของอับราฮัมแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ และเช่นเคยค่ะสำหรับเด็กๆนะคะที่มีหัวใจนะคะ อยากจะมอบถวายแด่พระเจ้านะคะ เด็กๆสามารถเก็บทรัพย์ส่วนของเด็กๆเองนะคะ ที่อยากจะถวายนะคะ เอาไว้นะคะ แล้วก็มาให้ที่โบสถ์ในวันที่เรามานมัสการพระเจ้าได้ค่ะ หรือ ผ่านทางออนไลน์นะคะ ผ่านทางบัญชีของคริสตจักรได้ให้คุณพ่อคุณแม่ของเราช่วยนะคะ และที่สำคัญค่ะช่วงนี้นะคะ เรามีการ ถวายนะคะ เพื่อซื้อรถยนต์ของคริสตจักรนะคะ เด็กๆคนไหนอยากจะมีส่วนร่วมนะคะ อยากจะเป็นส่วนร่วมเล็กๆนะคะ อยากจะถวายเพื่อที่จะซื้อรถยนต์ของคริสตจักรนะคะ ก็สามารถที่จะถวายเพื่อการซื้อรถยนต์ของคริสตจักรได้ตามกำลังของเราได้เลยนะคะ และเช่นเคยค่ะ เด็กๆนะคะที่ ช่วงนี้นะคะที่โบสถ์ของเราเองก็นมัสการผ่านทางออนไลน์นะคะแล้วก็มีหลายๆคนเลยเพื่อนๆของเราหลายๆคนนะคะก็ไม่สบายนะคะอย่าลืมอธิษฐานเผื่อกันและกันขอพระเจ้าช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงนะคะและสำหรับคนที่สุขภาพดีอยู่แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพระพรและก็ปกป้องค่ะครูหนิมนะคะและครูระวีทุกๆคนค่ะและก็ทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนและเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ